จองโฮยอนนางแบบและนักแสดงชื่อดังจากซีรีส์เรื่อง Squid Game โดยในเรื่อง Squid Game เธอรับบทเป็นผู้เล่นหมายเลข 067 นะคะ ล่าสุดจองโฮยอนได้รับแต่งตั้งเป็น Global Ambassador ของหลุยส์วิตตอง โดยนิโคลัส เกรซูลิเย่ Creative Director ของแบรนด์หลุยส์วิตตอง ก็กล่าวว่ารู้สึกประทับใจในพรสวรรค์และบุคลิกที่น่าทึ่งของเธอตั้งแต่แรก และอยากจะร่วมงานกับจองโฮยอนมาหลายปีก่อนหน้านี้แล้ว ในส่วนของจองโฮยอน เธอก็รู้สึกเป็นเกียรติมากที่ได้ร่วมงานกับหลุยส์วิตตอง ซึ่งเป็นแบรนด์ที่เธอเคยเดินแบบให้มาก่อน เธอเคยเดินแบบให้กับหลุยส์วิตตองในปี 2017 ด้วยนะคะ ยินดีกับจองโฮยอน Global Ambassador Luisvuitton ฝากท่านผู้ชมติดตามทุกๆผลงานของเธอและเป็นกำลังใจให้กับจองโฮยอนในวงการบันเทิงด้วย สวัสดีค่ะ